เปิดชีวิตแม่หยัว สตรีถูกกล่าวขานมากที่สุดในกรุงศรีอยุธยา จากสนมเอกสู่การสังวาสจนถูกลอบปลงพระชนม์แม่หยัวมาจากแม่อยู่หัว ซึ่งหมายถึงท้าวศรีสุดาจันทร์สตรีที่ได้ขึ้นเป็นนางพระยาแม่อยู่หัวเหนือใครในอยุธยาแรกเริ่มพระนางมีนามว่าบัวผันต่อมาได้เข้าถวายตัวเป็นพระชายาในสมเด็จพระชัยราชาธิราช กษัตริย์องค์ที่ สิบสาม ของกรุงศรีอยุธยา มีราชโอรสสองพระองค์คือพระยอดฟ้าและพระศรีสิน พระนางเป็นที่โปรดปรานจนได้อวยยศเป็นนางพระยาเจ้าแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์สมเด็จพระชัยราชาเสด็จสวรรคต พระยอดฟ้าขึ้นครองราชย์แทนพระราชบิดาท้าวศรีสุดาจันทร์จึงเป็นผู้ว่าราชการแผ่นดินแทน ตอนนี้แหละความอื้อฉาวของท้าวศรีสุดาจันทร์ก็ได้เกิดขึ้น เมื่อทรงเกิดเสน่หา พันบุตรศรีเทพ ผู้เฝ้าหอพระสมัครสังวาสกันในที่สุดและแต่งตั้งให้คุณวรวงศาธิราชเป็นผู้สำเร็จราชการแทน ก่อนจะสมคบกันลอบปลงพระชน สมเด็จพระยอดฟ้าด้วยการวางยาพิษ และให้คุณวรวงศาธิราชขึ้นเสวยราชสมบัติคุณนางไม่พอใจจึงวางแผนกำจัดทั้งคู่ทิ้ง คุณวรวงศาธิราชของราชได้เพียง สี่สิบ กว่าวันก็ถูกลอบปลงพระชนที่คลองสระบัวพร้อมแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ก่อนนำร่างทั้งหมดไปเสียบประจานไว้ที่วัดแร้ง